สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนใน รายวิชานะครับ คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ กับหน่วยที่ สาม การแปลงเลขฐานนะครับ การแปลงเลขฐาน ขอบคุณสไลด์นะครับ จากคุณครูอิงออน ครับผม คำถามนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียน ทำไมถึงต้องแปลงเลขฐาน ครับคำถามที่ต้องได้ได้ยินนะครับ ตัวนี้จะเป็น เลขหรือ ข้อความที่มนุษย์เข้าใจนะครับอย่างเช่นตัวเลข สิบ สิบเอ็ด หรือเลขอะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวอักษรนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของที่มนุษย์เข้าใจ นะครับ ส่วนคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์จะเข้าใจแค่ ศูนย์ แล้วก็หนึ่งครับ ศูนย์ แล้วก็หนึ่งนะครับ ก็คือเลขฐานสองนะครับ ศูนย์ แล้วก็หนึ่งนะหรือที่เป็นเลขชุดแบบนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้ นะ เราก็เลยต้องมีการแปลงครับ แปลงจากที่เป็นเลขฐานสิบนะครับตั้งแต่ศูนย์ ถึงเก้านะครับ หรือ A B C พวกนี้นะครับ แปลงนะครับให้เป็นเลขฐานสองนะครับ ให้อยู่ในรูปแบบของเลขฐานสอง ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ คอมพิวเตอร์จะเข้าใจแค่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับ อันนี้คือคือความหมายที่เราทำไมถึงต้องแปลงเป็นเลขฐานนะครับ ในเลขฐานสอง สำหรับการแปลงเลขฐานนะครับ ในเนื้อหาของวันนี้เราจะเรียนในการแปลงเลขฐานสิบครับผม เลขฐานสิบเป็นเลขฐานสอง ครับ ตัวเลขฐานสิบนะครับ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราที่เราใช้นะครับ ก็สามารถแปลงเป็นเลขฐานสองนะครับเนี่ยแปลงเป็นเลขฐานสองได้ เป็นฐานแปด ฐานสิบหก หรือฐานอื่นๆได้นะครับผม โดยนะครับ ก็จะมีหลักในการคิดคำนวณนะครับการคิดคำนวณในต่อไปนี้ ครับผม ก็เรามาดูระบบของเลขฐานก่อนนะครับ ระบบของเลขฐาน ตัวที่หนึ่งนะครับ ระบบของเลขฐานก็คือเลขฐานสองก่อนนะครับ เลขฐานสองก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง เลขศูนย์กับเลขหนึ่งรวมกันแล้วมี สองตัวนะครับ มีสองตัวนะครับศูนย์แล้วก็หนึ่ง ส่วนเลขฐานแปดนะครับ ก็คือศูนย์จนไปถึงเลขเจ็ดนะครับ รวมกันแล้วมีแปดตัวอักษรนะครับศูนย์ถึงเจ็ดนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขฐานสิบครับ เริ่มต้นที่ศูนย์เหมือนกันนะครับศูนย์จนไปถึงเก้า รวมกันแล้วนะครับ รวมกันแล้วก็จะเป็นสิบตัวนะครับสิบตัวเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลขฐานสิบหกนะครับเลขฐานสิบหกก็จะเริ่มต้นที่ศูนย์ ไปถึงเก้านะครับศูนย์ถึงเก้านะครับส่วน เลขสิบเราจะไม่เอา หนึ่งกับศูนย์มารวมกันนะครับจะแทนค่าเป็นตัวอักษรที่เป็น A นะครับเป็นที่เป็น A สิบก็คือ A นะครับ สิบเอ็ดก็จะเป็น B นะครับสิบสองเป็น C สิบสามเป็น D สิบสี่เป็น E แล้วก็ สิบห้าเป็น F นะครับนะครับจะอยู่ที่สิบห้าตัวนะครับสิบห้านะครับ รวมกันแล้วนะครับรวมศูนย์ด้วยก็จะเป็นสิบหกตัวนะครับเลขฐานสิบหกก็จะประมาณนี้นะครับ นะ สำหรับแนวคิดนะครับแนวคิดเลขฐานสอง แนวคิดของเลขฐานสองนะครับก็คือ เลขหน้าจุดทศนิยมนะครับเลขหน้านะครับเลขหน้าจุดทศนิยม ให้นำไปหาร เลขที่เป็นเลขหน้านะครับอย่างเช่น สิบนะครับ จุด ยี่สิบอันนี้นะครับไอ้สิบจุดยี่สิบนะครับ เลขหน้าให้นำไปหารก็คือตัวสิบนะครับให้เรานำไปหารนะครับ เหลือเศษเท่าไหร่เป็นผลลัพธ์ที่ต้องการ ส่วนที่เป็นเลขหลังจุดทศนิยมให้นำไปคูณเลขหลังจุดทศนิยมก็คือเลขยี่สิบนะครับให้นำไปคูณ ให้ได้ตัวทดเท่าไหร่ เป็นผลลัพธ์ที่ต้องการอันนี้เป็นแนวคิดนะครับแล้วก็ แนวคิดของเลขฐานสองเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำนะครับเราจะได้เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเอาเลขที่เป็นหน้าจุดทศนิยมไปหารแล้วก็หลังจุดทศนิยมไปคูณ นะครับเราดูดูวิธีทำ เลขฐานสองนะครับตามที่ได้อธิบายไปนะครับก็คือจะประกอบไปด้วยเลขศูนย์และก็เลขหนึ่ง นะครับอ่ะศูนย์กับหนึ่งเลขฐานสองจะเป็นเลขที่คอมพิวเตอร์เข้าใจมากที่สุดแล้วครับอ่ะศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เราจะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เราจะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับการแปลงเลขฐานสิบ ครับเลขฐานสิบนะครับแปลงเป็นเลขฐานสอง จากตัวอย่างนะครับเรายกตัวอย่างอย่างเช่นเลขสี่สิบห้า นะครับเลขสี่สิบห้า วิธีนะครับวิธีการแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองนะครับให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ เลขฐานสิบที่ไม่มีทศนิยมนะครับสี่สิบห้าไม่มีทศนิยมนะครับ ให้หารด้วย สอง ทำไมถึงหารด้วยสองนะครับก็คือ เลขฐานที่เราต้องการที่จะแปลงไปนะครับคือเลขฐานสองแล้วก็หารด้วยสองนะครับ สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าตั้งหารด้วยสองนะครับ อะไรที่หาร แล้วนะครับหารสองแล้วได้สี่สิบห้ามีไหมครับ ก็คือ สอง หาร นะครับ ได้ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับตัวนี้หารสองแล้วไม่ลงตัวนะครับ สองนะครับสี่ห้าหารสองแล้วหารไม่ลงตัวนะครับมีเศษนะครับมีเศษ ถ้าในกรณีที่มีเศษหรือมีจุดทศนิยมนะครับ ให้เราเขียนเศษไว้นะครับ เขียนแบบนี้เศษหนึ่งครับเศษหนึ่งจากนั้นก็นำยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองตัวที่ได้นะครับนำมาตั้งเป็นโจทย์อีกนะครับยี่สิบสองตัวนี้จะต้องตัดตัวเศษออกนะครับเราเราเขียนเศษไปนี้แล้วนะครับเป็นยี่สิบสองเต็มสองหารยี่สิบสองนะครับหารได้สิบเอ็ดนะครับตัวนี้หารลงตัวนะครับหารลงตัวสองนะครับหารยี่สิบสองลงตัวนะครับถ้าในกรณีที่หารแล้วลงตัวเราจะใส่เศษนะครับเป็นศูนย์มันไม่มีเศษไม่มีจุดทศนิยมนะครับใส่ศูนย์ไปนะครับต่อมานะครับได้แล้วก็ยกลงมาอีกครับสิบเอ็ดนะครับยกสิบเอ็ดมาตั้งสองหารอะไรแล้วได้สิบเอ็ดมีไหมครับอ่ามันจะหารไม่ลงตัวนะครับสิบเอ็ดจะหารไม่ลงตัวก็คือเป็น ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า มีเศษแล้วก็เขียนนะครับเขียนเศษไว้นะครับเขียนเศษไว้ยกลงมาเรื่อยๆครับสองหารอะไรได้ห้าอ่าไม่มีนะครับก็จะได้แค่ สองจุดห้า นะครับมีเศษหรือมีจุดทศนิยมก็เขียนเศษเป็นหนึ่งยกลงมาอีกนะครับเนี่ยเราจะยกลงมาเรื่อยๆเลยจนกว่าเลขนะครับเลขตัวสุดท้ายจะอยู่ในรูปแบบของเลขฐานสองนะครับโดยเลขฐานสองเราเรียนรู้ไปแล้วว่าจะประกอบไปด้วยศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับมีแค่ศูนย์กับหนึ่งนะครับเลขฐานสองที่เราจะตอบได้ตัวเลขสองตัวนี้ยังตอบไม่ได้นะครับเราต้องหาไปอีกเรื่อยๆนะครับอ่าสองหารอะไรได้สองนะครับก็คือสองหารหนึ่งครับสอง หนึ่งเป็นสองนะครับมีเศษไหมไม่มีเศษนะครับก็ใส่ศูนย์ตัวสุดท้ายนะครับให้เรายกยกหนึ่งตัวนี้ลงมานะครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ไม่ต้องหารนะครับหนึ่งตัวนี้จะอยู่ล่างสุดส่วนวิธีเขียนนะครับส่วนวิธีเขียนในการเขียนคำตอบหรือผลลัพธ์ที่ได้นะครับให้เราเขียนจากด้านล่างนะครับเริ่มจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับล่างขึ้นบนนะครับก็คือหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้นะครับของสี่สิบห้าฐานสิบเป็นฐานสองก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์นะครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเลขฐานสองนะครับสี่สิบห้าเลขฐานสิบนะครับแปลงเป็นเลขฐานสองได้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างในการหาเลขฐานนะครับจากฐานสิบเป็นเลขฐานสองก็คือให้เอาไปหารเลขฐานที่เราต้องการ เรามาดูตัวอย่างที่สองนะครับ ดูตัวอย่างที่สอง ในตัวอย่างที่สองนะครับ เราก็จะแปลงเลขฐานสิบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหนึ่งหกเจ็ดนะครับ ในฐานสิบแปลงเป็นเลขฐานสองครับแปลงเลขฐานสองเหมือนเดิมครับ วิธีทำก็คือเลขฐานสิบที่ไม่มีทศนิยมนะครับ หารด้วยสอง สองก็คือเลขฐานที่เราต้องการนะครับ เลขฐานสิบที่ไม่มีทศนิยมนะครับ หารด้วยสอง เราก็จะยกหนึ่งหกเจ็ดนะครับหนึ่งหกเจ็ดมาหารสองนะครับ หารสองแล้ว ตัวนี้จะหารไม่ลงตัวนะครับ ได้ แปดสิบสามจุดห้า มีเศษหรือมีจุดทศนิยมนะครับ ให้เขียนเศษหนึ่งเหมือนเดิมครับ ยกลงมาครับ ยก แปดสิบสาม ลงมาหารด้วยสอง หารด้วยสองก็จะได้ สี่สิบเอ็ดจุดห้า มีเศษอีกแล้วครับ มีเศษอีกก็ใส่เศษหนึ่ง เขียนเศษหนึ่งไว้ ยก สี่สิบเอ็ด ลงมานะครับ สี่สิบเอ็ด ลงมานะครับ สี่สิบเอ็ด หารด้วยสอง ไม่ลงตัวครับ ได้ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบจุดห้า นะครับ มีเศษแล้วก็เขียนเศษหนึ่งไว้ ทีนี้นะครับ สอง นะครับ หาร ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ หารสอง ก็คือจะลงตัวนะครับ ก็คือ สิบ หารแล้วลงตัว ถ้าหารแล้วลงตัวก็ใส่ศูนย์ครับ ใส่ศูนย์ ก็ยก สิบ ลงมาอีกนะครับ ทำไปเรื่อยนะครับ จนกว่าที่เราจะตอบในรูปแบบของเลขฐานสองได้ ก็คือเลขฐานสองก็จะประกอบไปด้วยศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับ มีแค่สองค่าเท่านั้นครับ ศูนย์ หนึ่ง สิบ นะครับ หารสองแล้วได้ห้า ไม่มีเศษหรือจุดทศนิยมนะครับ ก็ใส่ศูนย์ไปนะทีนี้ก็ยกห้าลงมานะครับ ยกห้าลงมา หารด้วยสอง จะมีเศษนะครับ ก็คือ สองจุดห้า มีเศษหรือมีจุดทศนิยมก็ใส่หนึ่งเข้าไปครับ ยกสองลงมา ยกสองลงมาครับ สอง สอง ก็เท่ากับหนึ่งนะครับ มีเศษไหมไม่มีเศษใส่ศูนย์ครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้เราก็ยกลงมาครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้ยกลงมา ก็จะได้หนึ่งตัวนี้นะครับ โอเคครับ คำตอบก็คือเราจะเขียนจากเรียงจากด้านล่างนะครับ ด้านล่างขึ้นด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ เขียนจากล่างขึ้นบนครับ คำตอบของ หนึ่งหกเจ็ด ในฐานสิบ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขียนกำกับเป็นเลขฐานสอง ง่ายๆครับสองตัวอย่างในในสำหรับวันนี้ก็จะยกตัวอย่างเป็นสองตัวอย่างนะครับ เนื้อหาในสำหรับของวันนี้นะครับการแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองนะครับจะตามตัวอย่างที่คุณครูได้ให้ทดลองนะครับก็จะง่ายๆลองไปทำดู นะครับการแปลงเลขฐานนะครับเลขฐานสองก็คือหารสอง ครับสำหรับวันนี้ก็เนื้อหาก็จะมีแค่นี้ครับขอบคุณครับ